ครับผมในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของการเพิ่ม role ในการควบคุม User ผู้ใช้งานให้เห็นสิทธิ์ในหน้าต่างๆนะครับ ก็ไปที่เมนู Setting นะครับ การตั้งค่าครับ จากนั้นก็เข้ามาที่ Role นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเห็นสิทธิ์ในกลุ่ม role กลุ่มนี้ ทาง MOLOG แนะนำว่าจะต้องเป็นผู้ที่เป็นมีสิทธิ์ที่เป็น administrator เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามา create role ได้ ครับ ก็กดปุ่ม create role นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ role name อย่างเช่นชื่อว่าเป็น checker นะครับ ใส่ description อีกทีนะครับ โอเค หลังจากที่ใส่ role description ไปแล้วตรงนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันให้เขียนบอกว่า ผู้ใช้ role กลุ่มนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็น approve การใช้งานให้คนอื่นได้หรือไม่ อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ที่สร้าง role ต้องพิจารณานะครับว่ากลุ่ม role กลุ่มนี้จะเป็นคนที่มีสิทธิ์เป็น supervisor หรือ manager หรือเปล่าเลยครับว่าอย่างนั้น โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดสมมติเป็นกลุ่มประเภทพนักงานที่เป็น officer เนี่ย ทาง MOLOG แนะนำว่า ไม่ต้องติ๊ก yes นะครับ ให้เป็นติ๊กเป็น no disable แบบนี้ถูกต้องแล้ว ครับ จากนั้นก็ มาเซตสิทธิ์นะครับว่า user คนนี้สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่ม storer ไหนได้บ้าง หรือว่าจะติ๊กเป็น all storer นะครับ ก็คือติ๊กง่ายๆ ติ๊กทีเดียวคือเห็นทุก storer เลย หรือว่าจะเซตสิทธิ์ว่า storer เป็น storer name อะไร อย่างเช่นในเคสนี้อาจจะเซตเอาไว้ว่าเห็น storer รหัสนี้ KTS 00060 นะครับ warehouse เป็น warehouse อะไรบ้างที่เห็น อย่างเช่นเห็นเป็น warehouse 01 อะไรนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน ที่จะใช้เห็นเนี่ยเป็นให้เห็นฟังก์ชันไหนบ้าง อันนี้ก็เลือกไปนะครับ อย่างเช่นคนคนนี้เป็นสิทธิ์เป็น checker เนี่ย เราอาจจะอยากให้เขาเห็นในโมดูลของ inbound ให้สามารถ read write ได้ แล้วก็เข้าไปเช็ค inventory ได้อะไรเงี้ย ส่วน role อื่นๆ ฟังก์ชันอื่นๆ ก็อาจจะให้ disable ไปไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเราสร้าง role เสร็จละก็ ให้กดปุ่ม create นะครับ โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้ role กลุ่ม checker ขึ้นมาละ ก็กดเข้าไปดูใน checker ตัวนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ถึงขั้นตอนถัดไป เราก็มาดูสรุปข้อมูลของ role กลุ่ม checker คนนี้นะครับ ก็คือเห็น storer นี้นะ warehouse WH01 แล้วก็ฟังก์ชันที่เห็นเนี่ยก็จะมี receiving กับ inventory inquiry ทีนี้ลำดับถัดไปก็เป็นการสั่ง add member นะครับ ก็คือ add เจ้าหน้าที่คนที่ต้องการให้อยู่ในกลุ่ม role กลุ่ม checker กลุ่มนี้ เราก็มาที่ปุ่ม add member ครับ แล้วก็เลือกเข้าไปฮะว่าจะให้ user คนไหนบ้างที่จะ เห็นกลุ่ม checker คนนี้ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นผม add น้องที่ชื่อว่ากิติยาคนนี้นะครับ เข้าไปในกลุ่ม checker กด save ครับ โอเค เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ เป็นการ add user กิติยาคนนี้เข้าไปในกลุ่ม checker นะครับ โอเค ครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็จะเป็นการสร้าง role แล้วก็ assign user ลง role อันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ